วันนี้ยังไงครับใหม่
ก็พูดได้คำเดียวก็คือขอโทษแฟนบอลที่เข้ามาชมกันในสนามศุภวันนี้ครับ ก็
อืม
เรา มันทำเต็มที่ <laughs> ได้แค่นี้ก็ขอโทษจริงๆครับ
อืมก็ยังมีพอมีเวลาอีกสองอาทิตย์ก่อนที่จะเจอศรีวิจัยานะ
แน่นอนครับเราเรา
อืม
มันมันเห็นข้อ ข้อข้อผิดพลาดค่อนข้างเยอะครับ วันนี้เรา มีเวลาครับสองอาทิตย์คิดว่าแมตช์นั้นน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
อืมก็ต้องขอโทษกองเชียร์ที่มาเยอะด้วยวันนี้
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าคิดว่าน่าจะได้มีความสุขกันครับผมขอบคุณครับ
อ่าผมก็คิดว่าเกมนี้นักเตะทุกคนทำได้ดีแล้วครับ
อืม
ครับผม
เราอาจจะรวมตัวกันน้อยทีมเวิร์กยังขาดไปนิดนึง
ใช่ครับก็เรายัง
อืม
เหมือนกับว่าขึ้นเกมมันน้อยไปหน่อย
อืม
เพราะว่าเรามีโอกาสเซตเกมมันน้อยไปหน่อย
อืม
ครับผม
อยากจะฝากอะไรถึงกองเชียร์วันนี้เขาก็มาแต่แต่แพ้ก็เขาก็ยังรับได้กันนะ
ก็ก็ไม่เป็นไรครับก็
อืม
คือเป้าหมายเราคือต้องการไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก
อืม
แต่ว่าเราออกสตาร์ทถ้วยกอคือมันอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรา
อืม
แต่ว่าก็ต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง ก็โอเคครับ เอาใหม่
อืม
ก็ นี่ครับฟุตบอลฟุตบอลแมตช์เดียว
อืม อืม
คือ ยังไงอะ
เราก็พยายามมาเต็มที่นะแต่อาจจะทีมเวิร์กยังรวมตัวกันน้อยไปหน่อย
ก็
เกี่ยวไหม
ผมว่าเราไม่อยากโทษอะไรหลายๆอย่างคือบอลแพ้ก็คือบอลแพ้นะ
อืม อืม อืมอืม
ผมผมความความความรู้สึกของผมคือบอลแพ้ก็คือบอลแพ้ให้มันจบไป
อืม
ก็มองไปที่ข้างหน้า เพราะว่า
อื ม
ทุกคนก็ก็เล่นกันได้ดีแล้ว แต่ สองลูกที่เราเสียมันก็สุดวิสัยลูกสองก็ก็ก็ผมว่าลูกแรกก็สุดวิสัยลูกสองก็สุดวิสัยเพราะว่าเราโต้กำลังจะโต้แล้วมันมันสวนมาแล้วก็
อืม อืมอืม อืม
จังหวะนั้นผมก็พลาดด้วยผมก็ยอมรับก็แต่ผมว่าทุกคนก็รู้สึกไม่ดีก็ไม่อยากจะ อยากจะนึกถึงมันก็ลืมไปดีกว่าแล้วก็มองที่อนาคตดีกว่า
อืม อีกสองอาทิตย์ก่อนเจอศรีวิจัยยากคิดว่าทันไหมครับ
ก็ก็น่าจะทันนะผมว่าเพราะว่า
อืม
เราได้รวมทีมได้ฟอร์มทีมงานแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง
อืม
ร่างกายผมว่าวันวันนี้ร่างกายเราก็ค่อนข้างที่จะดีนะสมบูรณ์ทุกคนค่อนข้างที่สมบูรณ์
อืม อืม
มีกับกันถ้าทางชลบุรีผมว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะอึดนะ
อืม
ดูดูจากลักษณะที่เขาเล่น
เพียงเขา lucky แค่นั้นเองโชคดีในเรื่องของการได้ประตู
ก็ จะว่าอย่างนั้นก็ก็ว่าได้จะว่าฝีมือก็ว่าได้คือมันมองได้หลายแง่หลายหลายอย่างก็ก็ต้องแล้วแต่มุมมองของคนแต่ผมว่าทุกคนทำได้ดีแล้วแต่ก็
อืม อืม
ยังดีไม่พอ
อืม
ก็ต้อง มองไปที่อนาคตแล้วก็ทำให้ดีดีกว่า
อยากในฐานะตัวแทนของทีมอยากฝากอะไรถึงกองเชียร์ขอโทษเขาไหมครับคน
ก็ขอโทษแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์พวกผมทำเต็มที่แล้ว
อืม อืม
ก็ขอให้เป็นกำลังใจกับพวกผมต่อไปคือ เราได้แชมป์ไทยลีกมาสองสมัยเราได้แชมป์ถ้วยกอมาหนึ่งสมัยมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่เรื่องฟลุกที่ที่เราได้มาในอดีตแต่ปัจจุบันเราทำให้ดีที่สุดดีกว่าเราอย่าไปมองอดีตอย่าไปชื่นชมกับอดีตมากมายเรามองณปัจจุบันทำปัจจุบันให้เต็มที่ทุกคนก็จะแฮปปี้
อืม อืม